ให้คนมีแค่สองประเภท คือมีแค่บัณฑิตกับคนพาล ตามหลักมงคล38ของพระพุทธเจ้านะครับที่เอาไว้ใช้ชีวิตอะ ผมไม่ได้สนใจนะว่า คุณเป็นคนรวยคนจน ทำงานสูงทำงานต่ำการศึกษาสูงการศึกษาต่ำ หรือเป็นคนภาคเหนืออีสานกลางใต้ หรือเป็นคนชนชาติใดก็ตาม สวัสดีครับเพื่อนผม Nui-Or ไร้อัตลักษณ์นะครับผม ก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะที่อยากพูด ก่อนที่เราทุกๆคน ไม่ว่า จะเป็น คนแก่แล้ว วัยผู้ใหญ่ วัยรุ่น เด็ก ก่อนที่เราเนี่ยจะได้เติบโตออกไปอยู่ในโลกใบนี้ที่กว้างใหญ่มาก หลายความคิด หลายเชื้อชาติ หลายที่มา ของแต่ละคน ผมอยากจะพูดเรื่อง การพรากความเป็นมนุษย์ไปจากคนอื่นนะครับ คืออยากให้มนุษย์ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวผมหรือตัวใครก็ตามทุกวันนี้ คิดและพิจารณาความเป็นมนุษย์ หรือความเป็นคนให้ดี เพราะว่า เรามีโทรศัพท์อยู่แล้วเราเห็นโลกใบนี้เห็นคนหลายเชื้อชาติ ได้แค่เพียงโทรศัพท์เครื่องเดียว เราจะพูดจะพิมพ์อะไรก็ได้เราจะแบ่งใครก็ได้ อย่างที่ผมเห็นนะคือผมรู้สึก ค่อนข้าง ไม่ค่อยสบายใจเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ คืออยากจะบอกว่าณวันนี้ ผมไม่รู้หรอกว่าแต่ละคนคิดยังไง ในชีวิตของตัวเองนะ แต่ความเป็นมนุษย์ของคน ที่ ทุกคนกำลังบอกว่า คนเราเป็นคนไทย เราเป็นคนเอเชีย เราเป็นคนยุโรป เราเป็นคนเหนือเป็นคนอีสาน เป็นคนภาคกลางเป็นคนใต้เป็นคนภาคตะวันออก ในแต่ละสิ่งที่เราคิดครับ อิริยาบถแต่ละอย่าง ที่เราแสดงออกไปอ่ะ ก็คือเท่าที่เห็นนะ คือเวลาเขาทำอะไรอ่ะ ก็แบบว่า โอ้นี่แหละสันดานมัน ไอ้พวกคนภาคนี้ ไอ้พวกคนชนชาตินี้ไอ้พวกคนกลุ่มนี้กลุ่มนั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้สันดานเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อยู่แล้ว คือผมอะอยากจะบอกในมุมมองของผมนะอันนี้เป็นตัวผมก็ได้นะครับคือไม่ได้เอาใคร มาพูดหรือเปรียบเทียบ คือด้วยตัวผมอะ ให้คนมีแค่สองประเภท คือมีแค่บัณฑิตกับคนพาล ตามหลักมงคล38ของพระพุทธเจ้านะครับที่เอาไว้ใช้ชีวิตอะ ผมไม่ได้สนใจนะว่า คุณเป็นคนรวยคนจน ทำงานสูงทำงานต่ำการศึกษาสูงการศึกษาต่ำ หรือเป็นคนภาคเหนืออีสานกลางใต้ หรือเป็นคนชนชาติใดก็ตาม คือผมไม่ได้แบ่งว่าคุณเป็นใคร และจริงๆมันไม่ควรจะแบ่งด้วยพูดถึงนะ แต่แค่มีคนอยู่สองประเภทคือคนพาลกับคนที่เป็นบัณฑิต คือคนที่ไปในทิศทางที่ดีกับคนที่ไปในทิศทางที่ไม่ดี สำหรับผมมีแค่นั้นครับ แต่การที่ผู้คนมองกันว่าทุกวันนี้คือ เราเป็นคนเอเชียเราเป็นคนไทย เราเป็นคนโน้นเราเป็นคนนี้ เราเป็นคนรวยเราเป็นคนจน การศึกษาเราสูงการศึกษาเราต่ำทำงานสูงทำงานต่ำ คนอีสานเหนือกลางใต้ อย่างนั้นอย่างนี้ ใช้ดูถูกกัน ใช้บูลลี่กันผมพูดตรงๆก็ใช้ บูลลี่ใช้ว่ากันอย่างเงี้ย ด้วยตัวผมไม่ได้คิดแบบนั้นนะแต่ถ้าคนอื่นเขามี mindset แบบนั้นเขาคิดแบบนั้นก็เรื่องของเขาอันนี้ผมไม่ได้ มีสิทธิ์หรือไปเกี่ยวข้องอะไรกับความคิดเขาได้แต่พูดในมุมมองผม คนคนหนึ่งมนุษย์คนหนึ่งนะไม่ได้บอกว่าเป็นคนดีนะผมไม่ได้บอกผมเป็นคนดีหรอก แต่ก็เคยเกเรมาบ้างแต่ว่าก็ พยายามที่จะเป็นคนดีขึ้นในทุกๆวัน แก้ไขในสิ่งที่พลาด หรือไม่พลาดทำดีอยู่แล้วเราก็ทำดี ไปเรื่อยๆเนี่ยไม่อยากให้เรื่องพวกนี้เกิดขึ้นไม่อยากฟังด้วยไม่อยากเห็นด้วยพูดตรงๆนะ เราผ่านชีวิตมาเยอะเราเห็นอะไรมาเยอะ การโดนใครพูดแบบนี้ใส่หรือไปพูดแบบนี้ใส่ใครเนี่ย ผมเชื่อ มันคงไม่ได้คนฟังก็ไม่ได้รู้สึกดีแล้วคนพูดไม่รู้เขาสนุกหรือเขารู้สึกดีอะไรป่ะอันนี้ไม่รู้แล้วกันเพราะว่าไม่ค่อยได้พูดไม่ค่อยได้ว่าอะไรแบบนี้ครับ แต่แค่อยากจะมาพูดเรื่องนี้ เพราะว่าเรากำลังเติบโตในโลกใบนี้ซึ่งโลกมันเปลี่ยนไวมาก โลกในยุคที่ผมเกิดมาเมื่อ ถ้าผมเด็กนะอันนี้ก็ผมก็ย้อนไปสัก10 ปี15 ปีโลกมันหมุนไวจริงๆครับคือ เราเห็นอะไรในโลกมากภายในเวลาแค่ไม่กี่นาทีกี่วิในโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวเราเห็นคนเป็น ร้อยคนแสนคนล้านคนได้ภายในเวลาไม่กี่นาทีกี่ชั่วโมง ทุกเชื้อชาติโหสมัยก่อนมันไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้นะครับผมบอกเลย มันเลยทำให้ความคิดสติสัมปชัญญะ ที่กำลังเห็นและกำลังพูดอะไรออกไปเนี่ยบางทีอาจจะ พิจารณาหรือฉุกคิดไม่ทันเวลาจะพิมพ์หรือจะพูดอะไรออกไป คนทุกคนเกิดมาไม่เหมือนกันนะต่างที่ต่างที่มาต่างพ่อแม่ ต่างการสั่งสอนกับต่างกันทุกอย่าง คุณจะแบ่งไม่แบ่งก็ แล้วแต่คุณครับผมไม่ว่าแต่ในมุมมองผม ไม่ได้เอาเรื่องของพวกนี้มาวัดกันมาประเมินผลกันในชีวิต เรื่องอะไรที่คนใน ยุคปัจจุบัน ค่อนข้างพูดถึงมาก รวย จนสวยหล่อ ทำงานมีเกียรติทำงานสูงทำงานต่ำ เป็นคนภาคนั้นภาคนี้ เป็นอย่างนี้ตลอดอ่ะผมเห็นวนเวียนอยู่เนี้ยใน โลกออนไลน์อะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าการบูลลี่พวกเนี้ยจริงๆมันรุนแรงนะเว้ย คือมันเป็นเรื่องที่แบบละเอียดอ่อนนะกับความรู้สึกคน คนพูดไม่รู้ว่าคิดไหมหรือคนพูดอาจจะสะใจก็ได้แต่ว่าคนฟังคนรับอาจจะ รู้สึกแย่ แน่นอนถ้ามีใครมาพูดกับเราอย่างนั้นอ่ะเขารู้สึกแย่แน่ แต่ว่าอยากจะบอกว่าเรื่องพวกนี้จริงๆแล้วมันก็ไม่ควรเกิดขึ้นนะมันไม่ควรทำหรอก เพราะว่าด้วยตัวของการที่เราเป็นมนุษย์เองแล้วเนี่ย เราก็ต้องรู้และเข้าใจนะพูดถึงว่ามนุษย์เนี่ย เกิดมาแล้วเนี่ย ควรทำอะไร ควรเป็นมนุษย์แบบไหน นะอย่างที่ผมคิดอะแต่ว่า ด้วยโลกมันหมุนมันเปลี่ยนมันมีการแบ่งมันมีการ จำแนกแบบนั้นแบบนี้เลยทำให้ เราไปยึดกับสิ่งพวกนั้นที่เราเป็นหรือไม่ได้เป็นหรือเปล่า จนทำให้เรื่องพวกนี้มันแบบ ก็อาจจะไม่ได้รับการแก้ไขนะแล้วก็มีเยอะนะเว้ยมันไม่ได้รับการแก้ไข หรืออะไรพวกเนี้ย ผมก็ไม่รู้หรอกว่าต่อไปโลกจะหมุนไปเร็วกว่านี้หนักกว่านี้หรือ มีอะไรพวกนี้รุนแรงกว่านี้มากแค่ไหนแต่ด้วยตัวผมเนี่ย ผ่านอะไรมาเยอะแล้วผมค่อนข้าง นิ่งๆกลางๆรู้สึกบ้างไม่รู้สึกบ้างแต่ก็คงไม่ ได้รุนแรงเหมือนสมัยตอนเป็นเด็กๆโอ้ตอนเด็กๆเรื่องพวกเนี้ยคือผมเจอกับตัวมาบ้างนะแต่ไม่ได้เจอน้อยแต่ว่าแต่ไม่ได้เจอมาก แค่นั่งบางทีแค่นั่งเห็นเพื่อนว่ากันอะ บูลลี่กันว่ากันอย่างเงี้ยไม่ใช่เราก็รู้สึก เพราะว่าพวกคำหยาบไปแต่ว่า เอาตามนั้นคือเราก็รู้สึกแล้วว่า รู้สึกแย่ ขนาดเราไม่ได้โดนเองเรายังรู้สึกแย่ขนาดนั้น นี่ทำไมต้องทำพูดอะไรกันแบบนั้นขนาดนั้นวะ ทำไมต้องกดคนอื่นให้ดูต่ำลงและให้ตัวเองสูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เพื่ออะไรอ่ะ มันดูดีมากเลยเหรอ คนมันก็เหมือนกันทั้งหมดอ่ะ ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกัน ต่อให้คุณแบบหมายความคิดผมนะ ต่อให้คุณมีเงินหรือคุณจน คุณการศึกษาสูงการศึกษาต่ำทำงานสูงทำงานต่ำ ถ้าคุณเป็นคนที่ทำงาน ไม่รู้แหละว่าเขาเรียกต่ำคืออะไรผมก็ไม่เข้าใจ เดี๋ยวผมจะพูดเรื่องนี้ก่อนคือเราทุกคนเป็นมนุษย์อะ มีการศึกษาทำงานมาก็เพื่อหาเงินเข้าใจว่าหาเงินเพื่ออะไรเปลี่ยนชีวิตตัวเองดูแลชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นดูแลครอบครัวลูกเมียคนที่เรารัก ให้มันแบบมีชีวิตที่ดีขึ้นเข้าใจ แต่เรื่องงานสูงงานต่ำมีเกียรติไม่มีเกียรติอันนี้ผมไม่รู้ ผมไม่ได้มองตรงนั้นผมไม่ใส่ใจเลยด้วยซ้ำถ้าคุณเป็นคนถ้าสมมุติว่าตามที่เขาคุยกันนะแบบพูดกันนู่นนี่นั่นนี่นี่ทำงานต่ำจังไม่มีเกียรตินี่ทำงานสูงจังมีเกียรติ ถามจริงว่าถ้าทำงานต่ำ แต่เป็นบัณฑิต เป็นคนที่ไปในทางที่ดี สำหรับผมน่าคบหาน่ารู้จัก แต่ถ้าคุณเป็นคนสูงส่งมากโหย เก่งกาจมีความรู้มีเงินมีทองมากมาย แต่ว่านิสัยและสันดานเนี่ยเป็นคนพาล สำหรับผมผมไม่เอาไม่มีประโยชน์ ผมไม่ได้แบบไม่ได้ยึดติดหรือไม่ได้ ให้ความสำคัญ กับเรื่องพวกนี้ที่เขา พูดถึงกันว่า ใครเป็นแบบไหนสูงต่ำนู่นนี่นั่นเก่ง เรียนสูงหรือเรียน แย่มีเงินมีทอง ผมไม่ได้คิดแบบนั้นนะ ก็เลยอยากจะมา พูดคุยกับทุกคนก่อนที่เราจะเดินทางไปในโลกที่กว้างใหญ่ใบเนี่ย ไปอีกไม่รู้กี่ปีไม่รู้นานแค่ไหนไม่รู้จะ โลกมันจะหมุนเวียนไปในทางที่ดีหรือแย่แค่ไหน สำหรับผมก็ อยากให้ ทุกๆคนนะครับได้มีโอกาสได้ศึกษาธรรมะ ของพระพุทธเจ้าบ้างแล้วก็ ทำบุญสร้างบุญสร้างบารมีเพราะสุดท้ายปลายทางของเราทุกคนก็คือความตายครับ แล้วก็ อยากให้ เราทุกๆคน ได้ทำสิ่งดีๆไว้ เพราะยังไง เราก็หนีไม่พ้นหลังคาบ้านที่เรียกว่า ความตายนะครับผม แล้วเราไปเจอ กันใหม่ ในคลิปต่อไปของเรานะครับตอนนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย